พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ โหนกระแส ของหนุ่มกรรชัย เป็นรายการที่เรียกเรตติ้งอันดับหนึ่งของประเทศไทย ใครๆก็อยากไปออกโหนกระแส ผมยืนยันนะครับว่า ผมไปออกโหนกระแสผมก็ได้เงินจากพี่หนุ่มครั้งละ ห้าพัน นะ ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ แล้วก็ รายการโหนกระแส ก็ไม่เคย เก็บตังค์คนที่มาออกรายการมีแต่ให้เงินค่ารถกับคนที่มาออกรายการด้วย นะ ดังนั้นเนี่ย โดยส่วนมากนะ เรื่องการออกโหนกระแสเนี่ย เป็นเรื่องของคนที่อ้างตัวเองว่าเป็นทนายของโหนกระแส นะครับ ซึ่ง อยู่คู่กับหมอปลาน่ะไอคนเนี้ยนะ ไปอ้างกับผู้เสียหายเนี่ย แล้วก็ไปหลอกเอาตังค์เขาเนี่ยอย่างรายล่าสุดเนี่ย โดนหกแสนหก นะครับนะ โดยอ้างว่าเป็นทนายของโหนกระแส ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ทำทีว่าผมมาจากรายการโหนกระแส เป็นทนายของโหนกระแส จะมาช่วยน้องรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่มีปัญหา พูดไปพูดมา ต้องขอค่าใช้จ่าย สามแสน ปรากฏว่าน้องเขาเป็นนักเรียนเทคนิคอ่าเป็นเป็นเทคนิคการแพทย์ ก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรมากมาย ก็มาร้องที่ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ผมใช้เวลา ห้าวัน โดยที่น้องคนนี้ไม่ต้องเสียเงินให้ผมแม้แต่บาทเดียว แล้วก็ได้ รถคันเดิมที่เป็นป้ายแดงกลับคืนมา โดยได้ส่วนลดพิเศษด้วยจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู อันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้จัดการ บี เอ็ม ดับเบิลยู ด้วย ไม่ต้องเสียเงิน สามแสน ให้กับคนที่อ้างว่ามาจากทนายโหนกระแส แต่ที่เจ็บปวดที่สุดก็คือการมาหลอกผู้เสียหายที่ถูกฉ้อโกง สิบล้านบาท แล้ว ตั้งทนายมาสามคน พี่น้องประชาชนครับทนายที่อ้างว่าตัวเองมาจากรายการโหนกระแสเก็บเงินค่าทนายความเขา หกแสนหก และทำให้คดีเขาเกิดความเสียหายอย่างมาก ผู้ต้องหามีห้าคน ไอ้ทนายเนี่ยที่เอาไปหลอกเขาเนี่ย นะ ตั้งทนายมาสามคนอ้างว่าเป็นค่าวิชาชีพต้องเก็บหกแสนหก โดย คนที่ถูกโกงเนี่ยถูกโกงไปสิบล้านบาท ปรากฏว่าเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะไอ้ทนายที่มาอ้างว่ามาจากโหนกระแสเนี่ย ก็ไม่สนใจคดีที่ตำรวจ ที่เขาไปแจ้งความที่ตำรวจที่โรงพัก นะสภ.โคกขะโคกขามจังหวัดสมุทรสาคร ผมก็ดำเนินการให้โดยไม่ได้เก็บตังค์แม้แต่บาทเดียว โทรไปหาผู้กำกับสมชาย ผู้กำกับโคกขามเพื่อนกันคนใต้ ไปถามว่าเฮ้ยสมชาย ทำไมคดีนี้เองไม่ทำวะเอาคดีไปดองเขาปีกว่า ผมให้เวลาสมชายเจ็ดวัน ปรากฏว่าสมชายออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมด สี่คน อีกคนหนึ่งติดคุกอยู่ในเรือนจำสมุทรสาคร แล้วก็ สั่งฟ้องไปทั้งหมดห้าคนในข้อหาร่วมกันปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมแล้วก็ร่วมกันฉ้อโกง ส่งไปยังอัยการจังหวัดสมุทรสาคร แต่ปัญหาเกิดขึ้นอีก เพราะว่า ไอ้ทนายที่อ้างตัวเป็นโหนกระแสเนี่ยไอ้หัวโล้นๆเนี่ยนะ ที่พูดเก่งๆเนี่ย นะ ก็ปรากฏว่า ไปรับไต่สวนมูลฟ้อง ไปไต่สวนมูลฟ้องผู้ต้องหาห้าคน ปรากฏว่า ในระหว่างการไต่สวนมูลฟ้อง เจอทนายความ ของผู้ต้องหาคนที่สี่คนที่ห้า บอกเฮ้ย ไอ้หัวโล้น ถ้ามึงฟ้องกูในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะ นะครับ เดี๋ยวกูจะฟ้องมึงกลับปรากฏว่าไอ้ทนายที่อ้างตัวมาจากรายการโหนกระแส ถอนฟ้องไอ้จำเลยที่สี่ที่ห้าเลย แล้วก็ไปไต่สวนเนี่ย จำเลยคนสำคัญคนที่สามเนี่ย ก็ยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง เพราะไม่สืบที่มาของการ รับเงิน จากการถูกฉ้อโกงของผู้เสียหาย เหลือเพียงแค่จำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สอง พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า ตำรวจสั่งฟ้องไปห้าคนในคดีร่วมกันปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม ร่วมกันฉ้อโกง แต่ไอ้ทนายที่อ้างตัวโหนกระแสเนี่ยเอามาจากโหนกระแสเนี่ยไปเก็บเงินเขาหกแสนหกเนี่ย สืบทำคดีเหลือผู้ต้องหาสองคน อ้าวผมก็เลยถามอัยการว่าแล้วจะทำยังไง บังเอิญว่ามันมีคดีปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม ก็เลยสามารถฟ้องไอ้ห้าคนนั้นได้ แต่ในคดีฉ้อโกงซึ่งเป็นความผิดส่วนตัว ซึ่งไอ้สี่ที่ห้าถอนฟ้องไปแล้ว ได้สามก็ศาลยกฟ้องไปแล้ว นะปรากฏว่า ไอ้สามตัวหลังเนี่ยในคดีฉ้อโกงมันจะมีปัญหา ไม่สามารถฟ้องได้แล้วอัยการก็ฟ้องไม่ได้เพราะว่า มันเป็นการฟ้องซ้ำ นี่คือ คนที่ไม่รู้กฎหมายจริงๆคนที่เป็นอ้างตัวเป็นทนายและอ้างว่ามาจากรายการพี่หนุ่มกรรชัยโหนกระแสซึ่งผมได้บอกทีมงานของพี่หนุ่มกรรชัยไปแล้วว่าเฮ้ยพี่หนุ่ม เอาไอ้นี่มาออกรายการเนี่ยแล้วมันอ้างว่าไปมาเป็นทนายความของรายการโหนกระแสซึ่งจริงๆไม่ใช่เลยพี่หนุ่มกรรชัยไม่เคยเกี่ยวข้องไม่เคยมีการไปเรียกเก็บเงินใครไม่ได้บาทเดียวแม้กระทั่งใครจะมาออกโหนกระแสก็ไม่ต้องจ่ายเงิน นะ ผมบอกให้เลยว่าไม่ต้องจ่ายเงินมีแต่พี่หนุ่มเนี่ยให้ค่าเดินทางกับคนที่มาออกรายการไม่ว่าจะเป็นผมหรือเป็นทนายฟาร์มหรือใครก็ตามที่มาออกรายการโหนกระแสพี่หนุ่มกรรชัยจะมีค่าใช้จ่ายในการมาออกรายการให้แต่ไม่มีการ เรียกเก็บเงินคนที่มาออกรายการหรือใครก็ตาม ไม่เคยมีตั้งแต่ผมรู้จักพี่หนุ่มกรรชัยตั้งแต่รายการช่องแปดมาจนถึงปัจจุบัน นะ เรื่องนี้ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ไอ้คนนี้ ไปหลอกคนหลายแห่งในประเทศไทย ที่จันทบุรีก็มีคดีหนึ่ง จนในเจ้าของที่มาจ้างเนี่ยติดคุกอยู่ในเรือนจำอยู่เลยเพราะไอ้คนนี้เหมือนกัน ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรื่องของทนายนิด้ากับน้ำหนึ่งเนี่ย เป็นค่าวิชาชีพนะครับ สามแสนห้าหมื่น ไม่ใช่เป็นค่าที่มาออกรายการโหนกระแส นะอันนี้ผมอธิบายให้ฟังได้เลย เพราะผมก็รู้จักทนายนิด้าเป็นอย่างดีนะ ก็รู้จักกันหลายๆเคสอะนะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า บางคนเนี่ยมาหาผมเนี่ย ไม่ได้จะให้ผมทำคดีเลย มาจ้างผมเนี่ยบางคนนี่จ้างผมถึงสองแสนนะ แค่แค่ให้ไปออกสื่อ ให้ผมพาไปแถลงข่าวออกสื่อ ให้ผมสองแสน มาจากเชียงราย ซึ่งคดีเขาเนี่ยมีการยื่นฎีกาไปแล้ว ผมบอกพี่ครับ ไม่ได้หรอกครับ เพราะพี่คดีพี่อยู่ในศาล จะมาจ้างผมสองแสนให้ไปยืนแถลงข่าวที่หน้ากองปราบเหมือนคนอื่นผมทำไม่ได้หรอกครับ นะ ผมไม่สนใจหรอกครับเงินอ่ะ ผมไม่เอาด้วย นะ มีคนคนหนึ่ง เป็นคนรวยมากเลยแหละเอาง่ายเป็นนักธุรกิจถ้าเอ่ยชื่อมาต้องคนต้องร้องอ๋อเลย ก็เช่นเดียวกัน จะจ้างผมพาไปออกสื่อ เหมือนกัน ผมไม่เคยเก็บเงินใครแม้แต่บาทเดียว ในการไปออกสื่อหรืออะไรทั้งสิ้น เพราะว่าผมไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน ผมกินข้าว มื้อหนึ่งก็ห้าสิบบาทร้อยบาทผมก็อิ่มแล้ว นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ เราโทษเขาไม่ได้หรอกครับ เพราะคนที่อยากออกสื่อเนี่ยเป็นคนมีเงิน ที่เขาอยากออกสื่อเพราะอะไรหนึ่ง เราก็ต้องมองว่าไอ้คนคนนี้ มันเป็นคนขาวไหมเหมือนที่พี่หนุ่มกรรชัยว่า มาเพื่อออกรายการโหนกระแสเพื่ออะไรเพื่อต้องการ ปกปิดความชั่วตัวเอง นะและต้องการมาเพื่ออะไรเพื่อต้องการให้คนรู้จักทั้งประเทศว่าเฮ้ยกูเคยออกรายการโหนกระแสนะเว้ย หลายคนเขาคิดแบบนี้ แต่คนที่บอกรายการโหนกระแสรู้ไหมว่า ถ้าคุณมีแผล นะครับ รายการโหนกระแสเป็นรายการอาถรรพ์ ไม่ติดคุก ก็ต้องถูกลงโทษ นะครับถูกขุดคุย นะครับ จนคุณไม่สามารถที่จะหลอกใครได้ แต่ทนายบางคนเนี่ย ที่มาออกรายการโหนกระแสและอ้างว่า เป็นทนายของโหนกระแสเนี่ย พี่หนุ่มกรรชัยต้องรับทราบด้วยนะครับว่า ไอ้คนนี้มันสร้างความเสียหายกับรายการโหนกระแสให้กับพี่น้องประชาชนหลายจังหวัดแล้ว ในการไปหลอกนะครับว่ามาจากรายการโหนกระแสแล้วมาทำทีในการนะครับดูแลว่าเนี่ยส่งมาจากโหนกระแสแล้วก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหาให้ นะ ซึ่ง ก็เหมือนเดิมนะครับผมสามารถพาไปออกรายการโหนกระแสได้ไอ้ทนายขี้โม้คนเนี้ย สุดท้ายเนี่ย ทำคดีเขาเสียหาย เละเทะไปหมดหลายแห่ง นะ นี่คืออยากจะเล่าสู่กันฟังว่าสุดท้ายผมต้องให้ทนายที่สำนักงานผมนี่แหละ ไปเป็นโจทก์ร่วมกับอัยการ แล้วก็แต่งแต่งทนายเนี่ยเป็นโจทก์ร่วมด้วยแล้วก็เป็นทนายในคดีด้วยแทนไอ้สามตัวเนี่ย ที่มาหลอกเอาเงินหกแสนหกเข้าไปเนี่ยแล้วทำคดีเขาเสียหายเนี่ย นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมอยากจะบอกให้รู้ด้วยว่า คนนี้ที่ถูกโกงไปสิบล้านบาทเนี่ย ผมไม่เคยเก็บเงินเขาไม่ได้บาทเดียวเลย นะไปทำคดีให้เขาที่ศาลสมุทรสาครเนี่ย ก็ยืนยันว่า ทำให้เขาเนี่ย นะครับโดยผมเป็นคนจ่ายค่าทนายความให้เขาแทน เพราะผมมั่นใจว่าถ้าเขาได้เงินคืนมาสิบล้านน่ะ อย่างน้อยสุดเนี่ยเขาก็ต้องมีน้ำใจคืนเงินมาให้ชมรมบ้างแล้ววะ เขาคงไม่แล้งน้ำใจหรอก เพราะเขาถูกโกงสิบล้านถ้าเขาคืนได้กลับมาสักสี่ห้าล้านเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ต้องให้เราสัก ห้าหมื่นแสนหนึ่งว่าค่าทนายความ เราถึงลงทุนให้เขาก่อนเลยเพื่อความสบายใจว่าไอ้ทนายความของเราเนี่ยเราก็เป็นคนว่าจ้างแทนแล้วกัน นะ นะครับ นะ ผมนึกบอกว่า เรื่องพวกนี้ เราไม่สนใจหรอกครับเราไม่ต้องการที่ว่า ไปหลอกต้มชาวบ้านเขา คดีมหาชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะ นะครับสู้ได้ก็บอกว่าสู้ได้สู้ไม่ได้ก็คือบอกสู้ไม่ได้ นะเราไม่ใช่ไปยุลูกความ นะ สู้เอาสู้เอานะ นะครับ นะ นะครับ ผมนึกบอกว่า ผมไม่ได้สนใจเลย แล้วผมก็ไม่ได้สนใจแสงด้วย เพราะผมดังอยู่แล้วผมดังมาเป็นสิบปีแล้วนะ คดีวีระโชติสุทธิกุลเนี่ย ผมได้รับคำชมจากผู้ใหญ่มากมายทั่วประเทศ นะที่สามารถช่วยวีระโชติสุทธิกุลแพะคดียาเสพติด นะร้องห่มร้องไห้ออกรายการ ถกไม่เถียงช่องเจ็ดสีเนี่ยถล่มทลาย ดังนั้นเนี่ยผมไม่ได้สนใจเลยแล้วผมเองเนี่ยวันนี้สิ่งที่ผมดีใจก็คือว่า ผมกำลังได้รับเกียรติจากปปช ของสำนักงานใหญ่ ให้เป็นผู้บรรยายให้กับปปช ที่จะมาฟังคำบรรยายจากอัจฉริยะนี่แหละนะครับ นะ ที่จะเป็นผู้บรรยายให้กับเจ้าหน้าที่ปปช ในเรื่องของการปราบปรามทุจริต นะครับในวงราชการหรือการปราบปรามมิจฉาชีพ ว่ามีเทคนิคอย่างไร ที่จะเชิญผมไปบรรยายซึ่งก็ได้ยืนยันมาแล้วว่า จะจัดที่โรงแรมนะครับนะแล้วก็จะเชิญผมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ปปชนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจว่า ผมก็ยังได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐ ให้ไปบรรยายเรื่องการปราบปรามทุจริตประพฤติมิชอบ นะครับ